Ducati Panigale V4 คือผลลัพธ์ขององค์การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสนามแข่ง MotoGP สู่ถนนจริงมันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถจักรยานยนต์ที่เร็ว แต่คือสัญลักษณ์ของศิลปะบนสองล้อ ที่รวมความงามความแรงและความแม่นยำทางวิศวกรรมเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ทุกเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบเพื่อให้การขับขี่เต็มไปด้วยอารมณ์และความเร้าใจ การออกแบบที่หล่อเหลาและแฝงพลัง รูปลักษณ์ของ Panigale V4 ยังคงเอกลักษณ์ของ Ducati อย่างชัดเจน ตัวถังทรงเพรียวไฟหน้าแบบเลดคู่ที่ดุดันและแฟริงที่ออกแบบด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อให้ลมไหลผ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่องระบายอากาศด้านข้างช่วยลดความร้อนของเครื่องยนต์ และเสริมเสถียรภาพเมื่อใช้ความเร็วสูง วัสดุส่วนใหญ่เป็นอลูมิเนียมหรือคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้น้ำหนักตัวรวมอยู่ที่ประมาณ 198 กิโลกรัมเท่านั้น หัวใจแห่งพลัง เครื่องยนต์ Desmosedici Stradale V4 หัวใจของ Panigale V4 คือเครื่องยนต์ Desmosedici Stradale V4 ขนาด 1,103 ซีซี ให้กำลังสูงสุดกว่า 214 แรงม้าที่รอบเครื่อง 13,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 124 นิวตันเมตร ระบบวาล์ว Desmodromic ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ducati ทำให้รอบเครื่องตอบสนองได้อย่างแม่นยำและต่อเนื่อง ไม่มีการสูญเสียแรงดันแม้ในรอบสูง เสียงคำรามของเครื่องยนต์ V4 เมื่อเร่งจนสุดนั้นคือซิมโฟนีของความแรงที่สะกดทุกสายตา ระบบส่งกำลังและเทคโนโลยีการขับขี่ ระบบเกียร์แบบ Quick Shifter ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องบีบคลัตช์ทั้งขาขึ้นและขาลง เพิ่มความต่อเนื่องในการเร่งความเร็ว ECU ที่ควบคุมด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่งทำงานร่วมกับ IMU แบบ 6 แกน เพื่อปรับสมดุลของระบบควบคุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Traction Control Wheelie Control Slide Control และ Engine Brake Control ทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้ในสถานการณ์สุดขีด ช่วงล่างและระบบเบรกระดับพรีเมียม Ducati จัดเต็มด้วยโช้คหน้า Öhlins NIX 30 และโช้คหลัง Öhlins TTX 36 ที่สามารถปรับได้อย่างละเอียดระบบเบรกหน้าใช้จานเบรกคู่ขนาด 330 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ Brembo Stylema ซึ่งให้แรงหยุดที่ทรงพลังและแม่นยำ ในขณะที่ระบบเบรกหลังเสริมความสมดุลในจังหวะเข้าโค้ง ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบให้ทำงานสอดประสาน เพื่อให้การเข้าโค้งการเบรกและการเร่งออกจากโค้งทำได้อย่างมั่นคงและนุ่มนวล เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย Panigale V4 มาพร้อมจอแสดงผล TFT ขนาด 5 นิ้วที่ให้ข้อมูลครบถ้วนและสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 3 รูปแบบ ได้แก่ Street Sport และ Race ซึ่งจะปรับแรงม้าการตอบสนองของคันเร่ง และระบบช่วยต่างๆ ให้เหมาะสมกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน นอกจากนี้ยังมีระบบ Ducati Power Launch สำหรับการออกตัวอย่างรวดเร็ว และระบบ Cornering ABS ที่ช่วยให้เบรกได้แม้ขณะเอียงโค้ง อากาศพลศาสตร์และเสถียรภาพ หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของรุ่น V4 คือชุด winglet หรือปีกข้างที่ออกแบบโดยอิงจากข้อมูลของ MotoGP ช่วยสร้างแรงกดลงบนล้อหน้าในขณะใช้ความเร็วสูง ลดการยกหัวและเพิ่มการเกาะถนนไม่เพียงช่วยให้รถนิ่งขึ้นแต่ยังเพิ่มความมั่นใจในการเร่งและการเปลี่ยนทิศทางที่รวดเร็ว ประสบการณ์การขับขี่ เมื่อได้อยู่หลังแฮนด์ของ Panigale V4 ผู้ขับจะสัมผัสได้ถึงพลังที่ถูกควบคุมอย่างมีวินัย ทุกการขยับของข้อมือคือการสื่อสารกับเครื่องจักรที่ตอบสนองอย่างฉับไว เสียงเครื่องยนต์ V4 ที่คำรามผ่านท่อไอเสียไทเทเนียม คือเสียงของหัวใจแห่งความเร็ว การเข้าโค้งแต่ละครั้งให้ความรู้สึกเหมือนเต้นรำกับแรงจี ความแม่นยำของช่วงล่าง และการควบคุมที่เหนือชั้น ทำให้ Panigale V4 ไม่ใช่แค่ซูเปอร์ไบค์แต่คือประสบการณ์แห่งความสมบูรณ์แบบบนสองล้อ สรุป สุดยอดแห่งความหลงใหลในความเร็ว Ducati Panigale V4 คือการหลอมรวมระหว่างเทคโนโลยีจากสนามแข่ง ศิลปะการออกแบบและความหลงใหลในความเร็วมันไม่ใช่เพียงแค่รถที่แรงที่สุดของ Ducati แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของแบรนด์อิตาเลียน ที่จะสร้างซูเปอร์ไบค์ที่ทั้งสวย ดิบและทรงพลังอย่างแท้จริงสำหรับผู้ที่หลงใหลในความเร็ว Panigale V4 คือความฝันที่จับต้องได้ ความเร้าใจที่ไม่มีวันจางหาย